ก็แม่น้ำยมเอ่อล้นนะแม่น้ำยมนี่ก็จะผ่านพะเยาแพร่สุโขทัยพิษณุโลกเนี่ยอันนี้ก็คือภาพล่าสุดที่เราได้มา
ก็มีคำเตือนให้ยกของขึ้นที่สูงกัน
ครับ
ครับ
นะคะ
วันนี้ก็คนบันเทิงหลายท่านเลยลงพื้นที่นะหนึ่งในนั้นก็จะมีป๊ายปายฉัตรนภาไปพร้อมกับลำเพลินวงศกร
อืม อืม
สวมชูชีพเสื้อกันฝนลงพื้นที่ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายเดี๋ยวพี่บุ๋มวันนี้เย็นนี้เดี๋ยวจบรายการบินไปเชียงราย
ใช่
อืม
ใช่
เชียงรายจริงๆดูเหมือนอันนี้อันนี้นอกบทหน่อย
ค่ะ
เชียงรายดูเหมือนจะผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วป่ะพี่เขาน้ำไม่ลดเหรอหรือไงหรือประเด็นที่ยังต้องไปอยู่
เอ่อ น้ำ น้ำลงค่ะ แต่คำว่าลงคือจากอกไปเอวอะค่ะ
อุ้ย
อืม
ดังนั้นคนแก่ที่อยู่ที่บ้านต้องเข้าใจว่าต่างจังหวัดคือส่วนใหญ่จะเป็นคนแก่ผู้ป่วยติดเตียงก็จะเยอะอยู่ตามบ้านถูกไหมคะ
อืม
ครับ
นะ
ก็ไม่สามารถออกมาได้ และอีกอย่างโดนตัดไฟมาสัปดาห์หนึ่งแล้ว คือการที่คุณเอาข้าวสารอาหารแห้งไปวางโป๊ะไว้แล้วบอกว่าเอาช่วยแล้วนะ
อืม
ที่เหลือช่วยเหลือตัวเองนะ
อืม
หุงไม่ได้
<chuckles> จะหุงหายังไง
คือ ก็ใช่ไงคือหุง
อืม
เออเออเออ
หายังไงในเมื่อไม่มีน้ำไม่มีไฟ น้ำสะอาดจะหุงข้าวยังไม่มีเลย อีกอย่างหนึ่งหลายๆบ้าน เครื่องครัวโดนพัดไปหมดเลยค่ะ
นะ
ครับ
แล้วก็บางบ้านที่น้ำแห้งลงแล้วก็จริงแต่เหลือแต่โคลนไว้ค่ะ
อืม
อ๋อ
อ่าดังนั้นก็เลยยังต้องเอ่ออย่างขององค์กรทำดีก็ทำโรงครัวค่ะ
ทำความสะอาดดูแล
อืม
อืม
ประมาณนี้
อย่างป๊ายปายกับลำเพลินเขาเตรียมถุงยังชีพใช่ไหมมีข้าวสารปลากระป๋องอาหารแห้งลงเรือไปช่วยเหลือชาวบ้านท่ามกลางระดับน้ำที่ยังท่วมสูงไหลเชี่ยวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ป๊ายปายอยู่ในสายแล้วนะจะไปคุยกับป๊ายปายกันหน่อยสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
น้องไปขอบคุณอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
คนก็กลับมาเลย
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าป๊ายปายเนาะ
ครับ ตอนนี้อยู่อยู่ตรงไหนของ
ครับ
ของเชียงรายคะ ป๊ายปาย
ตอนนี้อยู่ที่อำเภอเทิงครับ
อ่าเทิง
อ่าอำเภอเทิง
อยู่ที่บ้านอะไรนะครับ
อืมสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยถ้า
บ้านเพียง
ครับถ้าถ้าเทียบ
บ้านเวียงเชิงครับ
นะ
บ้านเวียงเชิง
ระดับน้ำอยู่แค่ไหนตาตุ่มเข่าเอวหน้าอกความสูงของน้ำความสูงของน้ำอยู่ที่ประมาณไหนครับป๊ายปาย
ฮัลโหลครับ ความสูงของน้ำตอนนี้ตอนเช้าฝนมันมันตก
อืม
ความสูงของน้ำมันมันเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
มันอยู่ประมาณเลยเข่ามาแล้วครับ
อ๋อเลยเข่า
เอาเลยข่าว
เพราะว่าน้ำจาก
ขึ้นมา
แล้ว
จากน้ำอิง
อืม
มันสูงเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ อ่า
อ๋อแสดงว่าสถานการณ์ที่เชียงรายยังไม่นิ่งอันนี้คือน้ำฝนมันมาเติมอีกถูกไหมป๊ายปาย
ใช่แล้วฝนตกตลอด
ใช่ครับ
อืม เห็น เห็นไปในลงพื้นที่เห็นใส่เสื้อกันฝนแสดงว่าฝนตกตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฝนตกตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนเห็นเห็นพี่กู้ภัยเขาบอกว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงถึงตอนเช้าตอนที่เราตอนที่ไปไปลง
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้ว แล้วได้ ได้ไปเจอพี่น้องประชาชนตรงจุด เอ่อ เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ความเป็นอยู่เขาอะค่ะ
คือตามจริงตัวในหมู่บ้านมันแห้งไปแล้วแล้วพอมันตกลงมาอีก
อืม
น้ำก็เลยขึ้นสูงไปอีก ก็เหมือนได้รับกระทบรับรับการกระทบเป็นครั้งที่สองอีกหนึ่งระลอกครับ
อ
อื
ม
ม
ค่ะ
แล้วมีเขาเรียกอะไรอะอพยพไปอยู่กันที่ไหนหรือบางส่วนยังบอกไม่ไปฉันจะอยู่ที่บ้านอะไรอย่างงี้เจอสถานการณ์แบบไหนบ้างครับ
อะไรนะครับ
คือบางส่วนเนี่ยอพยพไปอยู่ที่ไหนหรือบางส่วนเขาไม่ยอมทิ้งบ้านไปครับปาย
อืมแต่ส่วนมากเขาจะอยู่ที่บ้านอยู่ครับมันมันยัง
นั่นไง
มันยังพออยู่ได้
ยอพออยู่ได้
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ ติดเตียงอ่ะ
อืมติดเตียงก็
โอ้
เออแล้วก็จะมีผู้ป่วยติดติดเตียงที่ออกจากบ้านไม่ได้เลยครับ
มี
ค่ะ
ครับครับ
อืม
นะคะ
อ่า
ของที่ไปแจกมีอะไรบ้างคะป๊ายปาย
อ่าจะมีเป็นถุงยังชีพครับเป็นมียามีพวกของเครื่องใช้แล้วก็มีอาหารการกิน
อืม
แล้วก็มีวันนี้มีเพื่อนมาด้วยครับมีมีพี่ เอ้บนรถบนรถคันนี้มีดาราศิลปินหลายท่านมีพี่ลำเพลินด้วยม
เออ พี่ลำเพลิน
ี เพื่อนปูมมาด้วยแล้วก็มีไข่มุกแล้วก็มีหมิว
ครับ
มิวมิวมิวใช่ครับ
อืม ครับครับ
ค่ะ
ครับคือหลายคนไปทั้งแพร่ไปทั้งน่านของเราทำไมไปที่เชียงรายครับไป
อืมพอดีมีแฟนคลับส่วนหนึ่งอยู่ที่เชียงรายด้วยครับแล้วเขา
อ๋อ
อืม
ก็ได้รับผลกระทบเราก็เลยเออเดี๋ยวเราจะมาเชียงรายเขาก็เลยเสนอมาที่อำเภออำเภอเทิงครับ
อ๋อ
ครับ
นี่มีแฟนคลับคุณมาเม้นต์กันในไลฟ์ของเราเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ
ว่า ไปน่ารักอย่างงี้
นี่
เออ
เออ
ครับ
เป็น
ครับผม
อยากจะบอกอะไรถึง
ตัวแทนเป็นตัวแทนของ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
การเป็นสื่อกลางรับบริจาคด้วยก่อนนี้จะถ้าอยากจะช่วยบริจาคนี้ติดต่อกลับไปยังไงฮะ
ในส่วนของบริจาคตอนนี้เปิดในบัญชีของพี่ลำเพลินครับผม
อ่าพี่ลำเพลิน
อืม
อืม
สามารถโอนได้อยู่ใช่ไหมครับพี่เพลิน
ก็ น่าจะได้น่าจะได้
น่าจะได้อยู่นะ
น่าจะได้ครับแต่ว่าน่าจะถ้าจะโอนจริงก็น่าจะปิดช่วงประมาณ หกเย็น
อ่าเดี๋ยวพี่ลำเพลินจะปิดหกโมงเย็นนี้ครับผมเพราะว่า
อ้าวหกโมงเย็นนี้
โอเค
เราจะรับเป็นรอบเป็นรอบ
ครับ
ใช่ครับ
หลังจากนี้จะ
แต่วันนี้เรามาเป็นตัวแทน
ครับ
ตัวแทนในการมอบเงินเงินส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็มีของที่มามอบให้พี่ๆ
ครับหลัง
ที่ได้รับผลกระทบครับ
แล้วเดี๋ยวจะไปพื้นที่ไหนอีกไหมครับไป
อืมเดี๋ยวต้องรอรอดูอีกทีครับว่าน้ำน้ำมันจะไปลงทางไหนบ้าง
ครับ
ใช่ครับ
อืม
ฝากเป็นกำลังใจอยากให้กำลังใจอะไรผ่านจอช่องเก้าหน่อยครับพี่น้องผู้ประสบอุทกภัย
อืม
ก็
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมน้ำป่าในในรอบนี้ด้วยนะครับมันมันหนักมากๆเราได้มาลงพื้นที่เราได้สัมผัสได้เลยว่า
อืม
ทุกคน ทุกคนแบบ ขวัญเสียแล้วทุกคนก็ตกใจมากๆยังไงก็ขอให้น้ำลดไวๆแล้วก็ขอให้หัวใจของทุกคนเข้มแข็งพวกเราก็วันนี้มาส่งรอยยิ้มอยากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกคน
อืม
ครับผม
ครับเดี๋ยวเย็นนี้พี่บุ๋มจบรายการตกมันบันเทิงเนี่ยพี่บุ๋มอยู่กับเราเดี๋ยวบินไปเชียงรายเย็นนี้นะแล้ว
อืม
ค่ะ
พรุ่งนี้ไปลงพื้นที่ต่อแตะมือกันนะไปนะ
อ๋อไม่ต้องพรุ่งนี้คืนนี้แหละค่ะ
คืนนี้เอาเลยนะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่งย้ายจุดเองค่ะ
ค่ะ
<laughs> อ่าโอเค
ค่ะ
ขอบคุณป๊ายปายนะครับฝากขอบคุณ
ขอบคุณปายค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกคนบนรถด้วยนะครับขอบคุณครับ นะนี่ก็คือสถานการณ์สดๆที่เทิงจังหวัด
อ่ะ
ยังไม่นิ่งนะ
เชียงราย จริงๆน้ำ
คือคือตอนแรกอ่ะที่เทิงอ่ะคนลงไปพื้นที่เยอะแล้ว
ครับ
นะคะในช่วงแรกเพราะว่าน้ำท่วมตั้งแต่แรกๆเลยแต่
อืม
ใช่
ผลปรากฏว่าพอพอความช่วยเหลือไปเนี่ยเราก็ดูตามสถานการณ์แล้วก็ไหลตามน้ำกันไปทีมกู้ภัยก็ไปจุดอื่นบ้างอะไรบ้างเพราะว่าต้องกระจายหลายๆจุดแต่ทำไมต้องกลับมาเทิงเพราะว่าผลปรากฏว่าน้ำไม่ได้ลดลงเยอะเนื่องจากฝนยังตก
ครับ
นี่ถ้าดูจากภาพหน้าจอตัวแปรตอนนี้คือฝนและ
อย่างต่อเนื่อง ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ทราบกันคือถ้าฝนมันหยุดไม่มีปัญหา
อืม
อืม
น้ำจากทางเหนือก็ไหลลงมาตามแผนที่ประเทศไทยเราเรียน
อืม
ใช่มันต้องไหลลง
กันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมาสุโขทัยแพร่น่านอะไรมันก็ไหลกันลงมาเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
ที่เตรียมรับกันอยู่ก็คือนครสวรรค์อะไรก็ว่ากันไปแต่ประเด็นน้ำที่เชียงรายลดไปแล้วแล้วดูสภาพล่าสุดเมื่อกี้ฟังจากป๊ายปายเนี่ย
ค่ะ
ฝนมันยังตกอยู่นะพี่
ยังตกอยู่
น้ำมันขึ้นมาใหม่
มวลน้ำขึ้นเออ
ใช่
แม่แล้วดูเนี่ยเห็นไหมดูสภาพน้ำเนี่ย
น้ำเชี่ยวค่ะน้ำเชี่ยวค่ะ คือเอางี้ถ้าเรือมีมีเอ่อวันก่อนมีเรือลำหนึ่งอะค่ะที่เดินทางแล้วผลปรากฏว่าคว่ำค่ะ
ครับ อืม
อืม
เพราะว่า ต้านกระแสน้ำไม่ไหว
เข้าใจในเมื่อกี้ดูข่าวก่อนเข้ามามีกู้ภัยเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งรายเลยนะนี่ขนาดหน่วยกู้ภัยนะครับอ่ะส่วนก้องห้วยไร่นะครับเมื่อวานลงพื้นที่ที่โรงเรียนบ้านศพหนองที่จังหวัดน่านภาพล่าสุดนี้นะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืม
ก้องก็ได้โพสต์ภาพหนังสือเรียนโต๊ะเรียนอุปกรณ์เครื่องครัวของโรงเรียนอย่างที่พี่บุ๋มบอกไง
อืม ค่ะมัน
อืม
แหมช่วยกันไปจานชามกระมงกระมังหายหมดแล้วตอนเนี้ย
โดนน้ำพัดหมด เนี่ยเนี่ย
จมโคลนกันหมด
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูภาพนี้มีแต่โคลนอ่ะจะใช้ยังไงอะเด็กจะ
โอ้โห
ฮะ
เรียนกันยังไงอ่ะคือพี่ก้องก็เลยเขียนแคปชั่นบอกว่าเป็นภาพที่ปวดใจที่สุดสำหรับผม
อืม
อืม
ผมเกิดมาในยุคที่ต้องที่ถ้าทำหนังสือหลุดมือแล้วเท้าเราไปโดนเนี่ยต้องกราบหนังสือเพื่อขอขมากันเลยนะเพราะหนังสือ
อืม
อืม
ส่งมารุ่นต่อรุ่นตั้งแต่รุ่นพ่อจนถึงรุ่นเราด้วยภารกิจและหน้าที่ผมตั้งใจว่าจะไปที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน
อ่า
แต่ด้วยเมื่อลงพื้นที่แล้วมันก็อดใจไม่ได้ที่จะช่วยเหลือแม้ไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ก็อยากจะทำจนเวลาไม่เพียงพอที่จะเดินทางไป
อืม
และภาพนี้ก็ตามหลังผมกลับมาหลังจากที่ถึงกรุงเทพเป็นโรงเรียนในอำเภอทุ่งช้างผมปวดใจมากเสียดายที่ไม่ได้ไปเสียดายที่ช่วยอะไรไม่ได้ในตอนนั้นผมขอแก้มือนะครับโรงเรียนบ้านปอนหนังสือและโต๊ะเรียนของหนูๆพี่ก้องจะหาเงินไปซื้อให้เร็วๆนี้
ครับ โดยนอกจากนี้นะครับ คุณก้องเนี่ยยังแชร์อีกเรื่องที่น่ารักน่ารักนะครับ ก็คือมีแฟนคลับคนหนึ่งเนี่ยเขาโอนเงินร่วมบริจาคช่วยน้ำท่วมมากับคุณก้องนะครับ แต่เขาบอกว่าหนูก็ลำบาก ข้าวก็หมด ฟืนก็เปียก แต่พี่ๆน้ำท่วมลำบากกว่านะฮะ หนูแล้วก็ลูกๆเนี่ยมีแค่นี้นะฮะ ก็เลยขอ ช่วยร่วมบริจาคด้วย
โถ
ก็ขอให้ผลบุญเนี่ยไม่ให้ลูกๆหนูอดๆอยากๆนะคะ น้องเนี่ยก็โอนมาให้ห้าบาท
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
นี่
แต่พี่ก้องโอนกลับห้าพัน
พี่ก้องโอนกลับไปช่วยน้องคนนี้ห้าพัน
ครับ
โอ้โหคือห้าบาทเนี่ย
เรียกว่าได้บุญทันตาเห็น
อ่ะจริง
จริง
ฮะ
คือหลายคน
พี่ก้องใจดี
หลายคนเงินมันไม่เท่ากันนะเนอะอย่างที่เราทราบกันห้าบาทของเราอาจจะในระดับหนึ่งห้าบาทของน้องเขาเนี่ยคือแบ่งเงินมาช่วยเพื่อนเขาอะ
ครับ อืม ยังมีใจ ช่วยเพื่อนมนุษย์เนาะ
อ่านะแล้วเดี๋ยวพี่บุ๋มเนี่ยจบรายการก็จะบินไปที่จังหวัดเชียงรายภารกิจตรงนี้นี่แผนเป็นยังไงครับไปเชียงราย
จริงค่ะ คือคือเนื่องจากว่าเราเราเราจะชอบไปจุดที่ชาวบ้านไม่ไปค่ะ
อืม
ครับ
แล้วผลปรากฏว่าจุดตอนแรกเรามาไม่ต่ำตอนนั้นเนี่ยวันแรกถ้าเกิดใครไปดูคลิปเนี่ยคุณจะเห็นเรือดิฉันเวิ้งว้างมากเลยไม่มีคน
อืม ครับ
ครับ
อ่าเราก็เลยไปเป็นหน่วยหน่วยแรกๆแต่พอตอนเนี้ยเริ่มมีคนมาช่วยเริ่มมีทีมงานเริ่มมีใครต่อใครมาตั้งเต็นท์กันตรงนี้นะคะเมื่อ
ครับ
อืม
เมื่อกี้ก็มีนายอำเภอมาขอบคุณทีมเราเรียบร้อยเราก็บอกว่างั้นเราไปกันนะ
ครับ
ครับ
เราทิ้งของไว้ให้แล้วนะมีอะไรนะทีมงานหมายถึงว่าประชาชนในพื้นที่ก็ช่วยดูแลกันนะคะแล้วเราก็เลยกลับไปที่เอ่อที่ที่เถิงต่อนะคะเพราะว่าเอ่ออีกจุดหนึ่งอะนะคะตรงนี้คืนนี้เราจะตั้งจุดที่วัดค่ะ
อืม อืม
นะคะในในวัดก็เพื่อจะทำโรงครัวต่อไปเพราะว่าเอ่อหมู่บ้านนั้นโดนตัดน้ำตัดไฟมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ครับ
ค่ะก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตตามปกติได้
อืม
อืม
ค่ะมีหนึ่งร้อยสี่สิบหลังคาเรือน
อืม ก็ยังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะเนาะ
อืม
ก็ขยับขยับไปเรื่อยๆค่ะตรงจุดไหนเอ่อขาดเหลืออะไรอย่างเช่นอาหารหมาแมวด้วยนะ
ครับ คือมันก็ ความช่วยเหลือต้องการตามน้ำไปอะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็จุดไหนที่ที่อาหารหมาแมวไม่เพียงพอก็บอกได้นะคะส่วนวันที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวผมจะไปที่แพร่กับน่านค่ะ
อันนี้คิวนี่เปิดให้ดูเอ๊ะประธานโทษนี่ท้องกี่เดือนฮะเนี่ย
เออหกเดือนค่ะ
พี่ลืมตัวอะไรไป
ลืมค่ะ
โอ๊ย ยังแข็งแรงอยู่ แหม ท้องที่แล้วเนี่ย
แหม
แม่ก็ทำงานจนถึงหยดสุดท้าย
เราอะใครใครใช้ดิฉันแบกข้าวสาร
แหมข้าวสารนั้นมันคราวที่แล้วไงอันนี้ก็คราวนั้นคราวนั้นไม่รู้พอรู้
ก็คราวนี้ก็ต่างกันยังไง
แบกข้าวสารนี่ไม่มีคนรู้ด้วยตอนนั้น
แล้ว ตอนนั้นมีคนรู้
นี่ใช้ดิฉันแบกสามถุงหันไปเธอแบกถุงเดียว
ผมไม่ทราบ จำได้เลยอ่ะ
เออ เนี่ย
อืม
ไม่ทราบเลย
อาใครอยากจะช่วยแบบว่าช่วยทำบุญเนี่ย ติดต่อกับองค์การทำดีทำไงครับ?
อ๋อ คือคือต้องแจ้งอย่างนี้ค่ะเนื่องจากว่าพอไปลงพื้นที่จริงอะนะคะสิ่งที่เราเจอก็คืออย่างที่เห็นค่ะสภาพครัวต่างๆของชาวบ้านคุณเอาข้าวสารอาหารแห้งไปให้เขาก็จริงแต่เขาไม่สามารถประกอบอาหารได้
อืม
อืม
นะคะหลายๆบ้านเป็นผู้ป่วยติดเตียงอย่างที่น้องป๊ายปายก็พูดเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ครับ
เอ่อเราก็เลยจำเป็นต้องตั้งโรงครัวนะคะโดยที่ตอนนั้นเราเองเนี่ยก็ไม่รู้หรอกสถานการณ์จะเป็นยังไง
ทำอาหารปรุงสุกตรงนั้นเลย
ต้องทำอย่างนั้นเลยค่ะแล้วก็ได้ของบริจาคอะไรมาแต่สิ่งที่เราต้องการคือตังค์ณตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่า
เออ
แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
เราไม่สามารถทำแต่ข้าวกับไข่ดาวอย่างเดียวได้
เออจริง
นะคะเราต้องมีเครื่องปรุงเนาะเราต้องมีเตาแก๊สเรามีค่าน้ำมันเนาะมีค่าน้ำมันเรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ ครับ
ก็สามารถถ้าเกิดเป็นของอาหารแห้งสามารถส่งได้นะคะตามที่ผมขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยนะคะ
นี่
เราเป็นหน่วยรับของน่าจะตอนนี้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและหกจังหวัดด้วยกันค่ะมีที่กรุงเทพนะคะบ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ดซอยรามอินทรายี่สิบสามนี่คือที่ตั้งมูลนิธิ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีทั้งปทุมธานีร้านข้าวแกงนางงามนะคะมีอยุธยานครนายกสมุทรสงครามร้อยเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
สามารถที่จะไปใกล้ตรงไหนให้ตรงนั้นได้นะคะแล้วก็ของแห้งเนี่ยก็จะถูกส่งนะคะสองวันครั้งหนึ่งสองวันครั้งหนึ่งขึ้นขึ้นเชียงรายและก็จะไปจุดอื่นๆด้วยแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการคือณวันนี้เป็นตังก่อน
อืม
อืม
ครับ
นะคะเพราะว่าเราจะมีของต้องซื้อพวกยาพวกอาหารต่างๆที่เราต้องปรุง
ความต้องการไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่
ความต้องการแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันค่ะ
ครับนะ
ครับ